บไลน์บอทเปิดปิดไฟผ่านอุปกรณ์ ESP 8266 นะก็ Reset ESP นะครับ ESP ก็จะมี ID อุปกรณ์ออกมา อันนี้เข้าไลน์บอทนะฮะ มีเมนูลอง Connect ดู เนี่ยอุปกรณ์ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะให้เราทำการลงทะเบียน อุปกรณ์ ID จะเป็น 705 7053 9 4 9 8 ตามด้วยรหัส โอเค อุปกรณ์ได้ลงทะเบียนเรียบร้อย นะฮะ ลองเช็คสถานะดู สถานะอุปกรณ์ตอนนี้เปิดอยู่ อุปกรณ์เปิดไฟอยู่ ลองทำการปิดไฟ ไฟก็จะดับ ลองเปิดไฟดูนะฮะ ครับเช็คสถานะ สถานะไฟเปิด ลองมีเมนูฮะเปิดปิดไฟเหมือนกันนะ ลอง อันนี้ไฟเปิดอยู่ลองปิดไฟ โอเค เปิดไฟ เช็คสถานะดู หรือว่าจะใช้ เมนู นะฮะจะมีเมนู เช็คสถานะ ไฟเปิดอยู่ทำการปิดไฟ ไฟก็จะดับ ก็จะบอกให้ไฟปิดอยู่ให้เปิดไฟ ปิดไฟ โอเคครับ